บริษัทฟรีเทคอีลาสติกจำกัด ตั้งอยู่ที่ 153 หมู่ 5 ถนนพระราม 2 ตำบลท่าทราย อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร ความเป็นมา บริษัทฟรีเทคอีลาสติกจำกัด ดำเนินธุรกิจอุตสาหกรรมสิ่งทอ ผลิตภัณฑ์หลักของโรงงานคือ แถบอีลาสติก เพื่อส่งต่อเป็นส่วนประกอบในอุตสาหกรรมเครื่องนุ่งห่ม ทั้งนี้ในกระบวนการผลิตของโรงงาน มีการใช้พลังงานความร้อนจากไอน้ำที่ผลิตจากหม้อต้มไอน้ำเชื้อเพลิงน้ำมันเตา แต่เนื่องจากวิกฤตราคาน้ำมันในตลาดโลกเพิ่มสูงขึ้น การมองหาพลังงานทดแทนน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด และด้วยทางโรงงานได้ตระหนักถึงความสำคัญในเรื่องการใช้พลังงาน เพื่อลดรายจ่ายด้านต้นทุนในการผลิต จึงมีมาตรการติดตั้งหม้อต้มไอน้ำชุดใหม่ที่ใช้เชื้อเพลิงแข็งทดแทนหม้อไอน้ำชุดเดิมที่ใช้น้ำมันเตา ซึ่งเชื้อเพลิงแข็งที่ใช้เป็นการผสมระหว่างกะลาปาล์มและถ่านหินบิทูมินัส หลักการทำงานของอุปกรณ์ ทางโรงงานดำเนินการติดตั้งหม้อต้มไอน้ำเชื้อเพลิงแข็ง ชนิดพิกัด 5 ตันต่อชั่วโมง ซึ่งเป็นแบบ combined boiler ที่มีส่วนประกอบทั้งท่อน้ำและท่อไฟ โดยเป็นท่อน้ำในห้องเผาไหม้ และเป็นท่อไฟในหม้อต้มไอน้ำ เชื้อเพลิงผสมระหว่างกะลาปาล์มและถ่านหินบิทูมินัส จะถูกเผาไหม้โดยตรงภายในห้องเผาไหม้ โดยระบบการป้อนเชื้อเพลิงเป็นแบบ Underfeed Stroker ซึ่งเป็นระบบการป้อนเชื้อเพลิงจากด้านล่างของห้องเผาไหม้ ความร้อนที่ได้จากการเผาไหม้จะถูกนำไปใช้ในการผลิตไอน้ำที่อุณหภูมิสูงและความดันสูง หลังจากนั้นไอน้ำส่งไปสู่กระบวนการผลิต ระบบการจัดการมลภาวะจากการเผาไหม้โดยเครื่องดักฝุ่นแบบไซโคลน และเครื่องพ่นจับฝุ่นแบบเปียก
บริษัทฟรีเทคอีลาสติกเนี่ยนะคะผลิตส่วนประกอบของชุดชั้นในเป็นสายอีลาสติกนะคะแล้วก็มี hook and eye ก็มีตัวตะขอ ซึ่งบริษัทเนี้ยนะคะได้เข้าร่วมโครงการเป็นโครงการเงินหมุนเวียนเพื่อการอนุรักษ์พลังงาน จากกรมพัฒนาพลังงานทดแทน และอนุรักษ์พลังงานของกระทรวงพลังงาน ปัจจุบันเนี่ยเราใช้ boiler นะคะเชื้อเพลิงเหลว แล้วเราได้มาเปลี่ยนเป็นเชื้อเพลิงแข็งนะคะของอนุรักษ์พลังงานเนี่ยใช้เป็น biomass ใน biomass เนี่ยนะคะเราก็จะใช้เป็นกะลาปาล์มกับถ่านหิน จะประหยัดได้มากเลย การที่เรานำเข้าของเชื้อเพลิง หรือการใช้เชื้อเพลิงเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะคะ มันราคาค่อนข้างสูง ทางบริษัทเนี่ยนะคะเห็นว่าโครงการนี้เป็นการสนับสนุนและก็เป็นการกระตุ้นนะคะให้ผู้ประกอบการนะคะมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์พลังงาน ซึ่งทางในส่วนของผู้บริหารเองนะคะมีความพึงพอใจนะคะเกี่ยวกับขั้นตอนการดำเนินงานของทางภาครัฐนะคะในดอกเบี้ยนะคะขั้นต่ำนะคะอยู่ใน 4% และทุนคืนนะคะ5 ปี ก็เล็งเห็นนะคะผลประโยชน์ตรงนี้จากโครงการเป็นอย่างมากค่ะทางบริษัทนะคะได้รับข้อมูลข่าวสารการประชาสัมพันธ์นะคะจากสถาบันการพัฒนาอุตสาหกรรมสิ่งทอและก็ได้ข้อมูลจากทางเว็บไซต์ค่ะ ทางบริษัทเนี่ยพอใจค่ะที่ได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐในด้านนี้นะคะในการอนุรักษ์พลังงานและอยากจะให้มีโครงการเนี่ยนะคะสนับสนุนเพื่อการอนุรักษ์พลังงานแบบนี้ต่อไปแบบต่อเนื่องในการเก็บข้อมูลนะคะมีทั้งทางด้านเทคนิคนะคะของเราก็มีอย่างเป็นระบบนะคะเราก็มีการให้พนักงานเนี่ยนะคะดูแลโดยเฉพาะเลยค่ะเก็บข้อมูลแล้วก็มีผลการประหยัดแล้วก็มีการติดต่อนะคะกับบุคคลภายนอกให้มาตรวจสอบอะค่ะหรือมาออดิตนะคะในการเก็บข้อมูลการใช้เชื้อเพลิงนี่นะคะจะเก็บเป็นประจำทุกวันแล้วก็นำข้อมูลดังกล่าวเนี่ยมาคำนวณและก็หาวิธีทางแก้ไขซึ่งให้เป็นหนทางที่ประหยัดพลังงานได้มากที่สุดอะค่ะเราก็มีความรู้สึกประทับใจต่อโครงการที่เราได้เข้าร่วมนะคะแล้วก็เราอยากจะให้ทาง กรมเนี่ยนะคะมีการจัดโครงการและเราคิดว่าเราเข้าร่วมต่อไปแน่นอนเพราะว่าในการดำเนินอนุรักษ์พลังงานอย่างต่อเนื่องเนี่ยทางผู้บริหารทุกท่านเนี่ยและพนักงานของบริษัทตระหนักดีว่าเราเห็นผลความสำเร็จได้เลยอะค่ะ
ผลการดำเนินการ การใช้งานจริง ภายหลังจากที่โรงงานได้ดำเนินการเปลี่ยนมาใช้หม้อไอน้ำชุดใหม่ สามารถผลิตไอน้ำได้เพียงพอสำหรับกระบวนการผลิต โดยสร้างอาคารสำหรับหม้อต้มไอน้ำชุดใหม่ ในพื้นที่ใกล้เคียงกับระบบหม้อต้มไอน้ำชุดเดิม แล้วทำการเชื่อมต่อท่อส่งไอน้ำเข้ากับระบบท่อส่งไอน้ำชุดเดิมสำหรับหม้อต้มไอน้ำชุดเดิม จะใช้เป็นชุดสำรอง โดยจะใช้งานหม้อต้มไอน้ำชุดใหม่เป็นหลัก เพื่อผลิตไอน้ำป้อนเข้าสู่กระบวนการผลิต ผลประหยัด เงินลงทุน 11,549,000 บาท ผลประหยัดประมาณ 8,819,000 บาทต่อปี ระยะเวลาคืนทุน 1 ปี 3 เดือน